สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปอัปเดตข่าวสารในเรื่องฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ เริ่มต้นที่ดีลที่เกิดขึ้นเลยนะครับ เมื่อคืนวิลลี่คัมวาล่านะครับกองหลัง ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ ที่ บี อาร์ เรอัล เรียบร้อยนะครับ ก็ อย่างเป็นทางการนะครับเซ็นสัญญา ห้า ปีครับถึง สองพันยี่สิบเก้า ค่าตัวอยู่ที่ สิบ ล้านยูโรนะสำหรับคัมวาล่านะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านี่จะอายุครบ ยี่สิบ แล้วนะครับแมนยูใส่ออปชั่นซื้อกลับไปด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรอดูว่าถ้าฝีเท้าพัฒนาขึ้นอาจจะกลับมาก็ได้ในอนาคตนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งทีมจากลาลิก้าครับเซบีย่าเสริม สอง จุดเลยนะครับ ดีลแรกไปยืมตัวอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกานะครับจากอาร์เซนอล ก็เป็นกองกลางฝีเท้าดีครับอายุยังน้อยด้วย นะครับเป็นตัวตัดเกมนะแล้วก็อีกคนนะครับได้ซาอูลยีเกสนะครับจากแอตเลติโกมาดริด ยืมตัวเช่นเดียวกันนะครับสองรายรวดนะเมื่อคืนสำหรับเซบีย่า นะครับ มาที่ลาซิโอครับก็ยืมนักเตะอาร์เซนอลมาเหมือนกันนะครับนูโน่ตาวาเรสนั่นเองนะครับแบ็กซ้ายที่ อาร์เซนอลดูแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซีซั่นที่แล้วส่งให้ฟอเรสต์ไปยืมตัวแล้วก็สองฤดูกาลก่อนก็ไปอยู่กับมักเซยนะครับ แต่ว่าเล่นดีครับแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสเพียงแต่ว่าซีซั่นที่แล้วนั้นเจ็บบ่อยแค่นั้นเองไปอยู่กับลาซิโอแล้วนะครับ ยืมตัวหนึ่งฤดูกาลแล้วก็มีออปชั่นบังคับซื้อขาดนะครับบังคับซื้อขาดเลย อ่าก็แต่ว่าเรื่องของค่าตัว หลังจากนั้นเนี่ยยัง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 ไม่เปิดเผย นะครับอ่าก็นั่นนั่นเป็นดีลที่เกิดขึ้นนะมาปิดท้ายที่สองนักเตะที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาตินะครับมีสองคนนะครับเมื่อวาน พร้อมๆกันเลยนะก็คือโทมัสมุลเลอร์นะครับอ่า เอ่อเป็น แนวรุกวัย สามสิบสี่ ปีจากไบเอิร์นมิวนิกนะก็เลิกเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันแล้วนะครับ เอ่อหลังจากที่ตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโรนะครับ มุลเลอร์นั้นทำสถิติเป็นนักเตะอันดับสามตลอดกาลนะครับที่ลงเล่นเยอะสุดให้อินซีเล็กนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนัด เป็นรองแค่โลธามาเทอุสกับมิโรสลาฟโคลเซ่นะครับ อีกคนหนึ่งคือเชอร์ดานชากิรีนะครับก็เลิกเล่นประกาศเลิกเล่นทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นเสือเฒ่าอีกหนึ่งคนแต่ว่า ก็อำลาด้วยสถิติหล่อๆเลยนะเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ทำประตูได้ในฟุตบอลโลกสามครั้งหลังสุดแล้วก็ยูโรสามครั้งหลังสุดนะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ